กรณีที่แรงงานกัมพูชาทิ้งงานทิ้งนายจ้างไปจากทางฝั่งไทย เรื่องนี้ทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นด้วยเช่นกัน แต่ว่าจริงๆมันเริ่มมาจากความเห็นจากทางฝั่งบ้านเราเองนะครับก็บอกว่าแรงงานกัมพูชาตอนที่สถานการณ์ที่ดึงคนกลับบ้านเขาเนี่ยเรียกว่าหายแบบกระทันหันเลย ในช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านมาพนักงานกว่า 30-40% คือจะมาแบบว่าไม่มีการแจ้งล่วงหน้า แล้วก็โทรตามไม่ติดด้วย บางคนน่ะทิ้งสัมภาระไว้ที่ห้องพักบางคนทิ้งงานกลางคันโดยที่ไม่ได้ส่งมอบเครื่องจักรหรือเอกสารอะไรใดๆทำให้สายการผลิตก็หยุดชะงักกันโดยทันที สินค้าโรงงานเล็กๆนี่ส่งกันไม่ทัน สัญญาลูกค้าก็เสียหาย ค่า OT พุ่งต้องไปหาจ้างคนชั่วคราวในราคาที่สูงมากๆ ซึ่งเรื่องนี้ในอีกความเห็นหนึ่งนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าในบางไซต์งานโดยเฉพาะงานก่อสร้างนะ บางทีแรงงานทางฝั่งกัมพูชานะคือคนออกไปแบบรีบๆเลยทิ้งของส่วนตัว แต่ก็มีอุปกรณ์พวกเครื่องมือชิ้นเล็กๆน้อยๆคือถ้าทำแบบนี้กันเหมือนกับว่าพวกเขาไม่คาดหวังที่จะกลับมาทำงานที่เมืองไทยอีกครั้งแล้วหรือไม่คือไม่คิดจะกลับมาในช่วงสถานการณ์ปกติเลยหรือไง คือผมเข้าใจนะว่าแรงงานบางส่วนเข้ามาแบบไม่มีเอกสารด้วย ก็เลยกลับไปก็กลับไปแบบหายไปเลยทันที อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้น่าตกใจอยู่ไม่น้อย โดยเรื่องนี้นะครับความเห็นของทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาตอบกลับกันนะฮะ โดยก็บอกว่าคนไทยเนี่ยชอบพูดกันอย่างนี้แหละว่าแรงงานกัมพูชาทิ้งงานไปหนีไปกลางคัน แต่คุณเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมเขาต้องหนีไปก่อน ผมคิดว่าหลายๆคนเขาไม่ได้อยากทิ้งงานหรอกนะเขาอยากกลับไปทำงานที่เมืองไทยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ข่าวที่เกิดขึ้นข่าวปัญหาความไม่ปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เต็มไปหมดเลย ครอบครัวที่บ้านหลายๆคนก็โทรเตือนกันทุกวัน คนงานเขาก็ไม่มีความมั่นใจนะว่านายจ้างจะคุ้มครองดูแลเขาได้หรือไม่เพราะก็ไม่รู้ว่าทางฝั่งไทยจะอะไรยังไง ถ้าเกิดอะไรขึ้นใครจะรับผิดชอบเขาได้ล่ะเขาก็มองในมุมของเขาด้วย อันนี้คือพยายามมาโต้แย้งให้นะครับ ในเมื่อความเป็นจริงก็คือการกลับบ้านมันเป็นทางเลือกเดียวด้วยซ้ำที่เขาจะทำได้ แต่วันนี้นะครับก็บอกเพิ่มเติมว่าแม้ว่ามันจะเสียงาน แต่ว่าชีวิตนั้นทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะอ่ะก็คงจะหมายถึงว่าไม่กลับมาแล้วแน่นอนถ้าจะมาแบบนี้นะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า คนงานหนีทั้งที่ได้เงินล่วงหน้ามันมีด้วยเหรออันนี้ก็ไปพูดถึงอีกกรณีหนึ่งที่มีคนพูดถึงก่อนหน้านั้นอีกนะ แต่คุณรู้ไหมว่าหลายๆคนก็โดนกดค่าแรงนะค่าแรงจริงมันไม่ได้พอกับค่าครองชีพของไทยหรอก พอมีปัญหาก็หนีไปทั้งที่ยังไม่เคลียร์บัญชีอันนั้นอาจจะมีบ้าง แต่เพราะระบบนายหน้าเองเอ้าอันนี้ก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของนายหน้าแล้วนายหน้าเกี่ยวอะไรกับนายจ้างเนี่ย คือเขาก็กล่าวถึงนะครับว่านายหน้านะทำให้มันไม่แฟร์ตั้งแต่แรกสำหรับแรงงานบางคนอ่ะพอได้รับเงินล่วงหน้าก็อาจจะหนีหายไปเลย เอ้าแต่นั่นคือสิ่งที่นายหน้าเขาหัก ค่าจ่ายไม่ใช่เหรอ คือคนนี้ก็พยายามอธิบายเหตุผลนะครับก็บอกว่าโดยพื้นฐานนะแรงงานกัมพูชาต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อไปทำงานที่เมืองไทยกันอยู่แล้ว คือถ้ามันไม่คุ้มแล้วก็ไม่หักดิบกลับมาเลยในจังหวะที่พอดิบพอดี พวกเขาก็คงไม่เหลือทางเลือกอะไรใดๆ อันนี้พยายามอธิบายนะครับว่าบางคนได้เงินค่าจ้างไปก่อนด้วยซ้ำเนี่ยทำไมกลับไปก่อนล่ะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะฮะก็บอกว่า ทำไมไม่บอกล่วงหน้า นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นคนไทยก็พูดกันบ่อยนะต้องบอกล่วงหน้าโอเคนั่นคือวัฒนธรรมการทำงานในเมืองใหญ่ของพวกคุณอย่างนั้นเหรอ คือในความเป็นจริงนะจะมีใครกล้าบอกถ้าบอกล่วงหน้านายจ้างบางคนก็ไม่ให้ไปนะอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงทางฝั่งไทยแหละถ้าบอกล่วงหน้าเขาหาคนงานไม่ได้เขาก็ไม่ให้ไปจะไปได้ยังไงก็ไม่บอกสิถึงจะได้ไปได้ ซึ่งเรื่องนี้ทางฝั่งของบ้านเรานะครับคนไทยก็ตอบกลับไปนะครับก็บอกว่า คือผมเข้าใจได้นะว่าคนกัมพูชากลัวคนไทยก็กลัวเหมือนกันคนไทยก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงก็เกรงว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันแต่คุณไม่คิดเหรอว่าการที่แรงงานบ้านคุณหนีไปแบบนี้ มันก็ทำลายเครดิตของตัวแรงงานเองนะ ผมพยายามแยกแยะด้วยซ้ำว่าระดับประเทศกับระดับแรงงานนะคนละส่วนกันแรงงานคือคนหาเช้ากินค่ำเข้ามาทำมาหากินแต่ว่าถ้าแรงงานทำแบบนี้มันก็เสียเครดิตของแรงงานกัมพูชาเอง อย่างเมืองไทยของเรานะต้องเลือกแรงงานจากหลายประเทศเลยไม่ใช่มีแต่กัมพูชา คือถ้าพวกคุณไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัญญาวันหลังนายจ้างทางฝั่งบ้านเราก็จะหันไปจ้างพม่าลาวหรือแม้แต่ศรีลังกาแทน แล้วตอนนั้นพวกคุณจะลำบากซะเองนะกลับมาอีกครั้งก็ไม่มีช่องทางให้กลับมาแล้ว ด้วยในอีกความเห็นนะครับก็บอกว่า คือคนไทยเนี่ยไม่ได้ห้ามคนกัมพูชากลับขนาดนั้นหรอกถ้าคุณมาชี้แจงเหตุผลนะผมเชื่อว่านายจ้างบ้านผมส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นยกเว้นแต่ว่าคุณจะแอบเข้ามาแบบไม่ถูกต้องอันนั้นก็อีกแบบนึงนะคุณอาจจะเจอกับข้อต่อรองอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถกลับได้ก็ว่ากันไป แต่ถ้ามันเป็นเหตุผลจำเป็นจริงๆนะคนไทยส่วนใหญ่นายจ้างส่วนใหญ่ในไทย เขาให้กลับอยู่แล้วคุณควรมาเจรจากับเขาสิไม่ใช่ทิ้งงานจนเห็นหลายๆคนบ่นกันในความคิดเห็นอันนี้ก็เอามาจากการที่หลายๆคนก็มาบอกนะครับว่าคนกัมพูชาทิ้งงานแล้วก็กลับไปเลย คือทิ้งงานแบบนี้มันไม่ใช่แค่การทิ้งงานนะแต่ว่าสายการผลิตถ้าสมมติคุณไปที่โรงงานนะ ธุรกิจเสียหายนะใครจะรับผิดชอบ แล้วทีนี้นะถ้าคนจำนวนมากของกัมพูชาอยู่ที่เมืองไทยทำงานอยู่ดีแล้วก็หายไปหนีไปเงียบๆหมดแบบนี้มันไม่น่าจะเป็นการเอาตัวรอดแล้วแต่มันคือการที่ไม่ให้เกียรติคนที่จ้างงานคุณเลย คือเขาอุตส่าห์จ้างงานคุณนะ ขณะที่ความเห็นทางฝั่งเพื่อนบ้านนะครับก็ตอบกลับมานะครับก็บอกว่า คนไทยเนี่ยก็โฟกัสแค่เรื่องของการทำให้ธุรกิจมันเสียทิ้งงานแต่คนกัมพูชานะ บอกเลยว่ามันมีแค่เรื่องปากท้องและการดำรงชีวิตต่อไปได้เท่านั้น เราไม่ได้คิดหรือว่าหลายๆคนก็ไม่ได้คิดต่อหรอกว่าอ๋อธุรกิจมันจะเสียหายอะไรยังไง แต่คุณไม่เคยพูดถึงแรงงานที่ถูกเอาเปรียบเลยนะต้องทำงานหนักกว่าคนไทยต้องอยู่ในห้องพักที่แออัดต้องยอมรับค่าแรงขั้นต่ำคนไทยเองก็ไม่อยากทำงานแบบนี้กันแล้วทำไมไม่พูดถึงมุมนี้ล่ะ โหไปเรื่อยแล้วเนี่ย ขณะที่ชาวกัมพูชาบางท่านนะครับก็เข้ามาบอกนะว่า ผมเห็นพูดถึงเรื่องเครดิตใช่ไหมว่าแรงงานกัมพูชากลับไปจะไม่มีโอกาสที่จะกลับไปทำงานที่เมืองไทยอีก แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคือถ้าไปไทยไม่ได้จริงๆนะในอนาคตไปไทยไม่ได้จริงๆผมเชื่อว่าประเทศของผมเองก็จะติดต่อหรือว่าไปทำดีลกับประเทศอื่นด้วยทำให้ไม่ได้มีแค่ไทยเป็นทางเลือกอีกต่อไปเวียดนามจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นคือมีสารพัดกำลังเปิดรับแรงงานเราไปได้นะถ้าประเทศไทยไม่อยากรับแรงงานของเรา กัมพูชาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเหมือนกันไม่ใช่ว่าพวกเราจะต้องง้อเมืองไทยตลอดไปโดยก็มีความเห็นเข้ามาเสริมกันเองนะครับก็บอกว่า ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าแรงงานกัมพูชานะหลายๆคนไม่เข้าใจในสัญญาจะต้องแจ้งก่อนที่จะออกไปกี่วันกี่วันเขาไม่ได้เข้าใจเพราะว่าสัญญาตัวสัญญาบางทีมันเป็นภาษาไทยด้วยนะ หลายคนอ่ะไม่ได้เข้าใจเลยเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยตั้งแต่ต้น แม้แต่นายหน้าอธิบายแบบสั้นๆค่าแรงจริงก็น้อยกว่าที่โฆษณาแล้ว แล้วก็ค่าหักโน่นหักนี่เยอะจนแทบไม่เหลือเขาก็ต้องเอาตัวรอดแบบที่เขาเอาตัวรอดได้ เงินล่วงหน้ามันไม่ใช่ทุกที่ที่จะจ่ายให้หรอกนะผมไม่เชื่อหรอกว่าในไทยเนี่ยจะจ่ายเงินล่วงหน้าให้ คือต่อให้จ่ายจริงนะมันเทียบอะไรไม่ได้เลยกับแรงกดดันหรือสิ่งที่ต้องเจอกว่าที่เขาจะกลับบ้านไปเรียกว่าต่อให้มีเงินจ่ายล่วงหน้ามาก่อนมันก็ไม่พอด้วยซ้ำ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า คนไทยต้องเข้าใจนะว่าแรงงานกัมพูชาเองก็ไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยกับตนเองไหมคือถ้าบอกล่วงหน้ามันมีกรณีที่เห็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอันนี้น่าจะพูดถึงกรณีที่เข้าไปแบบไม่ถูกต้องนะน่าจะลักลอบเข้าไปนะครับ เขาก็บอกนะครับว่ามันมีหลายกรณีที่คนบ้านเขาน่ะ มีนายจ้างยึดพาสปอร์ตไปคือถ้าไปแบบถูกไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็บางคนไม่ให้ออกจากที่พักด้วย มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าบังคับไปโดยปริยายแรงงานก็ไม่มีทางเลือกนะที่จะต้องบอกเพราะฉะนั้นการออกไปแบบเงียบๆนั่นคือวิธีที่ดีสุดและผมก็ยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นสำหรับบางสถานที่หรือว่าบางสถานประกอบการ ความคิดเห็นต่อมาอีกนะครับก็บอกว่า ถ้าต้องทำงานทั้งที่กลัวว่ามีปัญหาหรือว่ากลัวในบริบทไหนก็ตามแต่นี่เขาหมายถึงคนบ้านเขานะครับ เงินที่ได้มาจากทางฝั่งไทยณตอนนี้มันก็ไม่มีค่าอะไรใดๆ คือถ้าจะต้องทำงานในสถานการณ์แบบนี้นะ ถ้าเราได้อะไรกลับไปครอบครัวเราน่าจะมีปัญหามากกว่าขาดรายได้ซะอีกอันนี้ก็เป็นความเห็นสั้นๆนะครับ ขณะที่เรื่องนี้นะครับไปๆมากลายเป็นว่าทางฝั่งบ้านเขาก็มีความเห็นแตกออกเป็นสองเสียงด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามาโต้กับคนทางฝั่งบ้านเราอย่างเดียวนะครับ โดยในความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่า คุณก่อนที่จะไปเถียงคนไทยคุณต้องลองเปรียบเทียบกับการไปทำงานที่อื่นดูอย่างเช่น ถ้าไปทำงานในเวียดนามก็เห็นอยู่ว่าค่าจ้างรายวันมันตกเฉลี่ยเพียงตีเป็นเงินไทยนะครับ150 บาทถึง200 บาทอันนี้คือเขายกตัวอย่างมาว่าถ้าไปที่เวียดนามนะครับคือประมาณนี้ แต่ว่าในขณะที่ไทยเนี่ยก็จะไป300ไปปลายแล้วนะฮะสำหรับแรงงานกัมพูชาก็แล้วแต่พื้นที่ เรื่องนี้นะหลายๆคนลืมที่จะคิดถึงว่าถ้าทำงานที่เวียดนามไม่ต่างอะไรจากมาทำงานในเมืองใหญ่ในกัมพูชาเลยแต่ของไทยมีทั้ง OT มีทั้งเบี้ยขยัน เอาจริงส่วนนี้แรงงานควรจะรักษาเครดิตให้กับคนรุ่นถัดไปบ้างนะ การที่แรงงานยังมีโอกาสที่จะเข้าไปได้ในรุ่นถัดไปนั่นคือสิ่งที่เป็นโอกาสไม่น้อยสำหรับคนในรุ่นถัดไปที่เขาจะได้ไปทำงานที่เมืองไทยต่ออยู่บ้างแม้ว่าตอนนี้คนจะไม่อยากทำก็ตามแต่ควรที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของแรงงานนั้นดีเข้าไว้สักหน่อยอันนี้ก็พูดในอีกมุมนะฮะโดยเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยนะครับอย่างในอีกความเห็นนะก็บอกว่าเครดิตแรงงานนี่แหละคือสำคัญ การที่แรงงานบางคนนะไปทิ้งงานอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็หนีกลับบ้านมาเนี่ย โอเคมันอาจจะได้เงินใช้ทันทีในระยะสั้นได้เงินกลับมา แต่สิ่งที่หายไปก็คือสิ่งที่เป็นความน่าเชื่อถือกับคนจำนวนหมู่มากที่คนไทยจะมอง ซึ่งเป็นสิ่งที่นายจ้างไทยให้ความสำคัญมากๆทีนี้เนี่ยหากข่าวแพร่ออกไปเรื่อยๆนายจ้างโหเขาอาจจะมองแรงงานบ้านเราว่าไม่น่าเชื่อถือ กลัวที่จะจ้างไปแล้วก็หายไปอีกอะไรแบบนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ได้เรื่อยๆผลก็คือแรงงานรุ่นใหม่อย่างที่คุณพูดนะถูกต้องเลยจะเข้าไปไทยในอนาคตเนี่ยโอ้โหถูกกดค่าแรงหนักกว่าเดิมอีกหรือไม่ก็อาจจะถูกคัดออกตั้งแต่แรกเลยทีเดียว ผมเห็นด้วยนะบางคนไปพูดถึงการไปทำงานเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอันนั้นน่ะมันคือแรงงานบ้านเราที่พอจะมีทักษะที่จะไปเลือกทำงานได้ คือพูดง่ายก็คือมีความสามารถสักหน่อยแต่เอาจริงๆนะสำหรับคนทั่วๆไปที่ไม่ได้เรียนหนังสือสูงๆเนี่ยกระบวนการการสมัครมันเข้มงวดใช้เงินทุนสูงกว่าเยอะเลยและต้องมีวินัยมากกว่าหลายเท่าแรงงาน คือคนส่วนใหญ่บ้านเราไม่ได้มีความสามารถที่จะไปถึงขั้นนั้นไงเอาแค่การลงทุนที่จะไปได้นั่นก็เป็นสิ่งที่เข้าไม่ถึงแล้ว บางส่วนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นในเรื่องที่บอกว่า ก็เพราะในไทยเนี่ยมีแรงงานเกินล้านคนนะผมมองอย่างนั้นซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ายังไงตลาดแรงงานไทยก็สำคัญถ้าสถานการณ์กลับมาปกติผมกลัวจะมองหน้าเขาไม่ติดนะสิ แล้วทีนี้มันเป็นตัวเลขไปถึงหลักแสนคนเนี่ยผมเกรงว่ามันไม่ต่างอะไรจากการที่คนจำนวนมากพร้อมใจกันทิ้งงานอยู่บ่อยๆเข้าสักวันเขาจะหันไปที่อื่นน่าจะเป็นเมียนมาแล้วเท่าที่ผมเห็นนะ ซึ่งก็มีจำนวนมากและก็คุ้นชินกับการทำงานในไทยด้วยเช่นกัน ผมเกรงว่าเราน่ะเสียโอกาสไปเต็มๆแล้วในเรื่องของแรงงานซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับ GDP ของกัมพูชาอยู่ไม่น้อย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามายืนยันนะครับเขาบอกว่า มันก็ควรจะทำให้ถูกต้องตามหลักที่ประเทศไทยเขาปฏิบัติกันผมไม่รู้นะว่าแต่ละคนมาจากจังหวัดไหนมาจากพื้นที่ไหนแต่ถ้าประเทศไทยต้องบอกกับนายจ้างล่วงหน้านั่นคือข้อตกลงที่ควรจะบอกต่อให้เขามีเงื่อนไขอะไรเข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคในการที่จะกลับบ้านก็เถอะมันควรจะทำตามขั้นตอนแบบนั้นเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะทำให้แรงงานของเราไม่เสียภาพลักษณ์อะไรแบบนี้ โดยเรื่องนี้ในมุมของคนที่โต้แย้งนะครับก็โต้แย้งกันเองนะครับก็บอกว่าจริงๆภาพลักษณ์แรงงานกัมพูชาเนี่ยมันเสียตั้งแต่คนทางฝั่งนั้นเขามองว่าเราเป็นแรงงานที่จ้างได้ในราคาประหยัดแล้ว คือผมเชื่อว่ามันเสียตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือเขาไม่ได้มองว่าเป็นแรงงานมีทักษะสูงอะไรมากมายเลยเป็นแรงงานที่ทำให้พวกเขาสามารถลดต้นทุนทางธุรกิจได้จ้างงานในราคาที่ถูกลงได้และก็ได้กำไรมากยิ่งขึ้น คุณคิดว่าแบบนี้มันเป็นภาพลักษณ์แรงงานที่ดีตั้งแต่ต้นเหรอมันไม่ใช่เลยมันไม่ดีตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นมันอาจจะเหมาะสมแล้วที่แรงงานราคาถูกที่พวกเขาเข้าใจนั้นก็สามารถอยากจะไปก็ไปได้อย่างสบายๆคล้ายๆแรงงานรายวันที่จ้างกันในราคาประหยัดราคาถูกมากๆไม่อยากจะทำตอนไหนก็หายไปเลยอะไรแบบนี้มันก็เป็นปกติที่จะได้เจออะไรแบบนั้นนะ ยกเว้นเสียแต่ว่าเขาจะแจ้งในราคาที่สูงมากๆแล้วก็มีเงินเดือนในระดับที่สูงจนน่าพึงพอใจแบบนั้นไม่มีใครหายหัวไปไหนแน่นอนคือถ้ามันเงินเดือนสูงจริงรายได้สูงจริงในระดับที่ดึงดูดไม่อยากให้กลับบ้านนะผมคิดว่าไม่มีใครอยากกลับหรอกอยากรักษางานตรงนั้นเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นไงทางฝั่งไทยเขาจ้างด้วยค่าแรงที่ถูกมากๆอยู่แล้วแรงงานก็เลยเป็นแบบนั้นไปด้วย อ้าวอันนี้ก็ หรือจะสื่อสารว่าเป็นเพราะว่าแรงงานเป็นทักษะที่แบบธรรมดาทั่วๆไปหาง่ายอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็เลยไม่ต้องมาแจ้งอะไรกันโอ้โหนี่ก็เป็นมุมมองที่ ค่อนข้างแปลกอยู่พอสมควรนะเนี่ยปิดท้ายด้วยความเห็นของทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับที่ก็พูดถึงด้วยความเห็นใจนะครับเขาก็บอกว่า คือคนกัมพูชาส่วนใหญ่ไปทำงานในไทยเขาอยากอยู่เมืองไทยอยู่แล้วนะอยากให้คนไทยเข้าใจ แต่ทีนี้นะสถานการณ์มันไม่สามารถเอื้อให้มันเป็นแบบนั้นได้หลายๆคนกว่าจะไปถึงเมืองไทยได้นะก็เพื่อคาดหวังจะเลี้ยงดูครอบครัวแต่ทีนี้เนี่ย ครอบครัวที่บ้านเกิดเองก็เผชิญปัญหาหนักเลย ก็คือกรณีที่บ้านเขาก็มีเรื่องของที่ดินใช่ไหมล่ะก็กลัวกังวลอะไรพวกนี้มีเรื่องของที่ดินเรื่องของสัญชาติเขาก็กลัวนะครับว่าเขาอธิบายนะ ครอบครัวที่บ้านเกิดก็ห่วงเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่ามากเลยนั่นจะทำให้ หลายๆคนตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาจะทำงานอยู่ไทยอยู่แล้วกลายเป็นว่าไม่มีทางเลือกนอกจากจะกลับไปแม้รู้ว่าจะเสียเครดิตก็ตาม โดยความเห็นนี้นะครับก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า ปัญหาด่านปิดก็ด้วยเช่นกันทำให้หลายๆคนไม่สามารถที่จะกลับไปทำงานที่เมืองไทยอย่างราบรื่นในตอนแรกบางคนอาจจะคิดว่ากลับมาก่อนแล้วก็ค่อยจะกลับไปที่เมืองไทยอีกครั้งในภายหลังแต่ปัญหาก็คือตอนนี้มันทำให้ไม่สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกมากนักไหนจะแม้แต่การถูกนายหน้ากดดันด้วยเช่นกัน คือหลายๆคนก็จะรู้สึกไม่มั่นคงเลยก็เลยเลือกที่จะกลับบ้านทันทีไปก่อนเพราะว่าการจะอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงหรือแม้กระทั่งไม่รู้ว่าจะได้ค่าจ้างไหมมันถือว่าเสี่ยงเกินไปสำหรับบางคน หลายคนทำงานในไทยมาเป็นเวลานานนะแล้วก็แทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยบางคนทำงานวันละ 10-12 ชั่วโมงด้วยซ้ำเพื่อ เก็บเงินส่งกลับไปยังครอบครัวแต่ทีนี้อาจจะผสมกับความเหนื่อยล้าสะสมรวมไปถึงข่าวจากบ้านเกิดอีกต่างหาก มันทำให้เกิดเรื่องที่มันกระตุ้นในใจอยู่เล็กๆน้อยๆนะหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะกลับไปโดยทันทีไม่ใช่ว่าไม่อยากทำงานที่เมืองไทยแต่อย่างใด มีแรงงานจำนวนไม่น้อยนะที่กลับบ้านไปด้วยความจำใจด้วยซ้ำจากสถานการณ์ ทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงในสไตล์ผมนะครับนั่งเล่าสู่กันฟังสไตล์นี้ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อด้วยนะครับ วันนี้ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยนะครับที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ